สวัสดีครับฟลุ๊กนะครับ ตอนนี้อยู่เคาน์เตอร์ Dior นะครับ ก็มาตามตัวนี้ Dior Airflash นะครับ ก็คือเป็นรองพื้นแบบสเปรย์นะครับผม คือตอนนี้อย่างที่รู้นะครับในตลาดเราไม่มีรองพื้นแบบสเปรย์อีกต่อไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นความหวังของโลกนะครับ ที่จะแบบว่า เป็นรองพื้นที่เนื้อเนียนละเอียดนะครับ ยังไงเรามาลองดูนะครับ ขอขอลองกับแขนนะครับ ก็อันนี้ลองไปแล้วจริงๆ อันนี้ลองไปแล้ว ลองลองดูสีแขนนะครับ ไม่รู้เห็นหรือว่า มันจะนวลขึ้นนะครับ ก็คือวิธีใช้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยใช้ได้หลายอย่างนะครับ ก็คือสามารถ เอ่อฉีดห่างๆเนี่ยเพื่อให้เป็นละอองนะครับที่ละเอียดนะครับ กับการฉีดเขาบอกว่าสามารถที่ฉีดที่มือเลยนะครับ ฉีดที่มือลงไปและใช้แปรงนะครับทาบนใบหน้านะครับ ซึ่งเขารับประกันว่าจะได้ผลเหมือนกันเมื่อกี้ลองไปแล้วนะครับ ก็คือ มันจะได้ ความเนียนมากนะครับ เนียนเนียนจริง ๆ แต่จริง ๆ เนี่ย เราสามารถหา รองพื้นที่แบบหยดลงบน เขาเรียกไงหยดลงบนผิวใช่ไหมแล้วก็ใช้แปรงได้อยู่แล้ว แต่ไอสิ่งที่เราทดสอบคือเราอยากทดสอบความเป็นสเปรย์มันนะครับ คือกรุณานะครับ ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ และก็ฉีดนะครับ ลงไป นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ก็คือมันจะได้เออเป็นละอองที่ละเอียดนะครับ ถ้าอยู่หนึ่งฟุตเนี่ยจะไม่มีว่าจะเห็นเป็นจุดนะครับ แล้วมันจะค่อยๆซึมนะครับ เข้ากับผิวแล้วก็เนียนขึ้น นะครับอ่ะดูสีผิว นะครับ ก็คือสามารถที่จะยังคงความเป็นผิว แล้วก็มีความเรียบเนียนขึ้น แล้วจะได้ feel แบบเอ่อเป็นกำมะหยี่นะครับคือ velvet คือดู matte หน่อยนะครับ ส่วนเรื่องคุมมันนี่ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอันนี้นะครับ พวกรองพื้นสเปรย์เนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังจากมันคือความเนียนและเบานะครับ ซึ่งสำหรับวันสบายๆหรือ การ touch up คือหมายถึงว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วฉีดเบาๆนะครับ ให้หน้าดูเนียนขึ้นนะครับ อย่างไรนะครับ ถ้าอยากจะลองนะครับ ตอนนี้มีขายที่ Dior นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวที่ชั้นสองนะครับ ซึ่งเป็น เป็นส่วนเคาน์เตอร์พิเศษนะครับ ที่แยกออกมานะครับ ยังไงตอนนี้มีอยู่ที่เดียวจริงๆนะครับ ยังไงลองไปดูนะครับ ในราคาตอนนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ครับผม ขอบคุณนะครับ